สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3ามกเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคาโตซานใช้ง่ายละลายไวสูตรโอลิโกแซคคาไ ที่สําคัญครับพบกับสารปรับปรุงบารุงดินนะครับหญิงเกษตรซึ่งช่วยเกษตรกรไทยนั้นมีความสุขกับการทําการเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่เจ็ครับบ้านวางกลอยตาบลชากโดนนะครับอาเภอแกลงจังหวัดระยองที่นี่ครับเจ้าของสวนเขานะครับปลูกทุเรียนต้นอายุเกือบ30ปีเป็นหมองทองเกือบร้อยต้นครับและก็ที่สําคัญครับเป็นก้านยาว15ต้นเธอบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์3เกลเวอร์แพนมาเป็นระยะเวลาถึง6ปีด้วยกันแล้วเธอบอกว่าผลการเปลี่ยนแปลง ของทุเรียนที่เรียกกันว่าอายุมากอย่างนี้นะครับสามารถทําให้เธอนั้นตื่นตาตื่นใจกับผลผลิตที่สําคัญครับเธอมาใช้กับนวตัตก,กรรมใหม่ของ3ามเกลเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหเห็นดอกแล้วสบายตาสบายใจเป็นอย่างไรนั้นครับมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ, <Okay. S 1> รบท่านสท่านครับท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญเจ้าของสวนได้รายงานตัวก่อนครับ ค่ะอนัญญาได้เบียมดีค่ะชื่อเล่นว่าเจ๊ก,กบจ้าเจ๊ก,กบผมขออนุญาตเรียกว่าเจ๊ก,กบจ้าร่าไปที่รู้จักกันในแถวนี้เลยอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับปนัดดาธรรมสนิทค่ะครับพี่ปนัดดาครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เหตุอนใดถึงพาผมมายังส่วนแห่งนี้ครับส่วนนี้เขาใช้มา6ปีก็คือมีลูกทีมเขามาแนะนําใช้เขาก็ใช้ดีใช้ต่อเนื่องจากที่ว่าใบไม่สวยใบไม่มันใบไม่ดําก็กลับกลายเป็นบอกเจ๊กบใช้ต่อเนื่องแล้วใบจะสวยเขาก็ เลยเชื่อเราว่าใช้ต่อเนื่องแล้วใบสวยแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มด้วยค่ะโอ้นั่นต้องถามกันแหละครับเจ้อกบครับตอนนั้นทุเรียนเราอายุประมาณ24ปีถูกไหมครับตอนนั้นน่ะ ลักษณะต้นมันเป็นยังไงครับตอนนั้นต้นโซมเป็นแพ้ที่ต้นหลายตน้นแล้วก็ยอดไม่ฟาดไม่ค่อยมีใบอะ่ะถือว่าเป็นต้นโซมถูกไหมครับต้นโซมต้นโซมแล้วเพื่อนบ้านนี่เราอยู่ริมถนนด้วยเนี่ยนะครับเขาขี่พับรถพ่านก็บอกก็ถา้ว่าเจ๊กบทําทุเรียนแบบไหนจะตายหมดแล้วก็บอกนี้อ๋อเจ๊กบรู้สึกยังไงครับตอนนั้นรู้สึกกบไม่รู้จะทําไงแล้วแล้วก็พอดีไปเจอเฮี้ยต่อยอะ่ะก็อแนะนํามาก็เลยไปซื้อจากบ้านเฮี้ยต่อย,ยอครั้งแรกเลยแหละอ๋อครั้งแรกไปซื้อจากเขามาอ่าไปซื้อจากบา้านเฮี้ย<า> ที่เขาแนะนำมาใช่ชุดหนึ่งน้ำพันลิตรตอนที่ว่าทําใบแล้วก็ราดโคนก็เพิ่มเป็นสองชุดแล้วเห็นอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างครับมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะไอ้ที่เปลี่ยนแปลงชัดเลยเราเห็นหลังจากที่เราดูแลแล้วอะไรชัดเจนสุดครับชัดเจนคือใบดีขึ้นใบสมบูรณ์ต้นไม่ค่อยม,ม,มีมีเป็นโรคและนะ้วน่ะมันกรเป็นโดกแทบทุกต้นเลยอะ่ะเราก็ไล่มาเป็น6ปีแล้วผลผลิตล่ะครับเพราะว่าตอนนั้นเราขอย้อนไปนิดหน่อยว่าผลผลิตมันดีเป็นยังไงบ้างครับก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะประมาณอย่างเนี้ยมัน้ก็ว่าไดถูครัับ้ ้การยาวทั้งหมอนทองแล้วเราได้ผลผลิตจากเนี้ยประมาณสักกี่ลูกดีกว่าเพราะคนจะจําไา้เป็นลูกจะจําง่ายกว่าประมาณ4ี0พันห้าพันลูกแหละต่อปีอ่ะสี่พันห้าพันลูกต่อปีถือว่าทุเรียนที่มีอายุขนาดนี้สี่ห้าพันลูกนี่ถือว่าโอเคไหมครับก็ยังไม่เคยพอใจแตไรอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นก็หมายความว่าทุกปีก็ได้มาประมาณนี้ประมาณนี้เป็นเพราะเราบํารุงน้อยไปหรือเปล่าบำรุงน้อยไปหรือไงก็ไม่รู้เราก็ต้องมาตรวจสอบตัวเองถูนะครับว่าใช้น้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าดูแลน้อยเกินไปหญิงเกษตรได้ใช้หรือยังครับ ใช่แล้วจ้ะใชแล้วนะใช่มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะยิงกรเจียก็แต่ว่าใช่ทีหลังไอตัวนี้ก็ถือว่าปรับปรุงมาเรื่อยๆแต่ก็ยืนพื้นอยู่ที่ห้าผันลูกถูกไหมครับแต่และลูกนี่ก็ประมาณ3-4กิโลสามโลสโลสี่โลห้าโลประมาณก็หมายความว่าขนาดนี้เราก็ถือว่าเป็นความภูมิใจภูมิใจมันติดทุกปีปีนี้เยอะมากปีนี้ดอกเนี่ยต้นแบบนี้ออกหมดล้ปีแล้วมีออกต้นคณะเนี้ยปีนี้ออกหมดเลยนี่ก็ถือว่าเอามาแซมใช่ไหมครับนี่สักกี่ปีแล้วครับต้นที่แซมประมาณสี่ปีหุ้ยสี่ปีออกดอกแล้วอ่่่โตนนนนปีเง สามปีก็ออกดอกแล้วเหมือนกันที่เอามาแซมที่มันเคยตายไปถูกไหมครับแล้วเรามองว่าไอ้สี่ปีกับสามปีเนี่ยมันแปลกต่างไหมที่มันออกก่อนเวลาอย่างเนี้ยแปลกต้นนู่นแปลกมากเลยทาไมถึงออกต้นนู่นก็ต้นเป็นเช่นนี้อ่ะออกเหมือนกันแต่ว่ามันอายุเท่าตัวเนี้ยแถาต้นสามปีน่ะไม่น่าเชื่อเนาะไม่น่าเชื่อก็ถือว่าสอนออกดอกแล้วปีแรกเลยเนี่ยที่อ้อกเนี่ยปีแรกปีแรกมีีเลยก็ถือว่ามีความสุขใจสุขใจตอนนี้บริษัทได้มีนี่นวัตกรรมใหม่ครับทั้งเรียกว่า3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ไคโตัวซานแบบผงโอลิโกแซ ได้ใช้หรือยังใช่แล้วอ๋อใช้ต่อเนื่องเลยใช้ต่อเนื่องหมดแบบหน้าก็มาใช้แบบโค้งเนี่ยแล้วเราใช้อย่างไรครับตอนเอามาทาตอนที่บารุงใบใจเนี่ยชุดหนึ่งตัวน้ำพันลิตรแต่ตอนที่ทําดอกเราเพิ่มเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็บวกสาลายอีกอย่างเดียวผมก็เลยมองว่าสิ่งที่ตอนนี้ได้ใช้แล้วใช้ไปตั้งแต่มกราในสิชุดใหม่เลยครับชุดใหม่ตั้งวันที่1ิบสข้างแดรแล้วก็มาอีกทีฉีดหยบซีมาสองวันเนี่ยมาสองวันมาสองวันเนี่ยฉีดเันซีหยีบซีสองรอบแล้วใชุเดี๋ยวสองรอบเี่ยอ ที่เห็นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่านี่มันต่างกว่าปีแล้วอีกครับเห็นดอกโตขึ้นอ้วนขึ้นดอกเนี่ยจะอ้วนสมบูรณ์มากกลมอ้วนอ๋ออวบอั้นมาเยอะไหนก็ถือว่าเป็นความสุขใช่ไหมครับเพราะในฐานะที่เราเป็นนักการเกษตรเราทํามาเป็นหลายปีถูกไหมครับถ้าดอกกลมๆอย่างเนี้ยมันหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าสมบูรณ์สมบูรณ์อนาคตของมันก็ผลของมันก็จะก็อาจจะติดดีแบบว่าอาหารมันพอแล้วมันสมบูรณ์อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อที่เรียกกันว่าให้ความจริง ปรากฏแล้วด้วยสายตาของเราตาเนื้อเราดูเรารู้ว่าถ้ามันดอกอวบอ้วนสมบูรณ์อย่างนี้ผลผลิตมันก็ต้องมางเพราะมาสะสมอาหารเต็มที่ถูกไหมครับดังนั้นเมื่อสะสมอาหารอย่างนี้ในฐานหน้าที่ใช้แล้วนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้งเวอร์แพนนะครับอะมิโนโลแล้วก็ไคโตซานโอริโกโซแซคคาไลใช้ง่ายละลายไวถามถึงวิธีการครับมันสะดวกยังไงไหมเราทำเทปึ๊บไปคนละลายหมดเลยใช้ถังใยเลยแล้วกวนแป๊บเดียวก็ถือว่าง่ายต่อกว่าเดิมไหมครับง่ายกว่าแล้วเราผสมยาอะไรไหมครับตัวอื่น นอื่นที่ดูแลรักษาสมเพียจักรจันทร์กับน้อนแล้วก็เชื้อราไปในที่เดียวเลยทีเดียวเลยเมื่อก่อนถ้าผสมไปมันก็จะมีออกค้นๆมันจะเป็นตะกอนอ่ะอันนี้ไม่มีเลยมันไม่มีมีโอ้ก็ถือว่ามันใช้ง่ายสะดวกถูกไหมครับแล้วก็ผสมกับเคมีบางตัวก็ไม่ทําให้เกิดการอุดตันหัวฉีดไม่มีตะกอนปนอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขอันหนึ่งของเกษตรกรในฐานะที่พี่น้องนักการเกษตรครับอยากจะให้บอก ทุกคนที่เราลากทำสวนทุเรียนแบบเราและเขากำลังมองหาสิ่งดีๆเพื่อมาปรับปรุงดูแลสวนอยากจะบอกเขาว่ายังไงครับก็บอกว่าถ้าอยากให้เหมือนตวเจโกบเนี่ยก็ต้องใช้สองตัวนี้แล้วถ้าหากว่าใครอยากได้ก็มาทีเชโกบนี่ได้จะแนะนำให้เท่านี้ครับสั้นๆ <c oughs> นี่คือหัวใจของนักการเกษตรสุภาพสตรีที่เรียกว่าหญิงแกร่งก็ว่าได้ <c oughs> ที่ดูแลสวนมาเป็นระยะเวลายาวนานและเธอก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ที่สำคัญครับเมื่อเธอเชื่อมั่นอย่างนี้ก็มีคนอื่นที่ไม่เชื่อมั่นครับทำของเรียนแบบขึ้นมา <c oughs> ทำให้เกษตรกร ลดความเชื่อมั่นลงไปสิ่งที่เหมือนกันคล้ายคลึงกันแต่คุณภาพแตกต่างกันเมื่อท่านทำร้ายเกษตรกรอย่างนั้นครับก็ให้รู้เถอะครับว่าเกษตรกรเสียหายความเสียหายเหล่านี้อยู่ในมือของทุกคนนะครับช่วยกันครับดูแลรักษาด้วย3ามเกลือวัแพนนวัตกรรมใหม่รับรองได้ว่าทุกท่านนั้นจะมีแต่ความสุขเพราะว่าใช้ง่าย ละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างนี่คือสโลแกนที่เรียกกันว่าให้หัวใจกับความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เราทั้ง3จะไปพบกับทุกสวนนะครับทุกที่ทุกเวลาโดยเฉพาะผู้ที่ใช้3ามเกลือวัแพนนวัตกรรมใหม่รับรองได้ว่าสิ่งนี้จะสร้างความยั่งยืนให้กับท่านทุกคนครับวันนี้เราทั้ง3าขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าปะกันครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ